เอ้ยขอตัวอยู่ท่านได้เมาแล้วเนาะท่านได้นอนแล้วมั้ง
อุ้ยยังไม่ได้เมนูแรกเนาะสู เดี๋ยวเมนูที่สามมาพาเด็ดขาด
เออ ส่งมา เปิดร้านเลย
ไอ้
คือตลาดได้แล้ว
ไอ้วันนี้ไปกันเด้อสักที
อืม
ตลาดมืด เข้าป่ะ
โอ้ครับเดี๋ยวเว้ยเบ้แต่งหมอ น้ำเดี๋ยวปุ๊บกับน้ำกะทิบ่ล่ะว่าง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 
ใส่หมองของตาตาแบบใส่หมองของนะ
บอกเขาผมก่อนสุกแล้ว
มันหงเท่ายิน
เส้นมองมองเขาดีเนี่ย
โอ้ยมันใส่ซ่าเลย
โอ้ย
ผมขอใจทราบพอแล้ว
เมนูเด็ดเด้ เมื่อเมื่อนั้นกินเขาบัดซอกจันมาเมื่อ
มือ
ใช่ซ่า ปลา
เอ้ย ถ้าไปย่างห่างเลย เย็นชื่อเชื่อฮะโอ้ชื่อเลย
โอ้ มือโขกสุดยอด
พระเอกพระเอกมิวสิก
ตามสูตรแล้วต้องใช้
เอว
ต้อง
สังเกตที่เอวรวดเอวก็ดี ในการทำ
ต้องใช้ต้องใช้ครกจาก ครกจากอ่างจากอ่างศิลาคนเดียว แต่วันนี้ใช้ครกก่อน
แค่เรานั่นได้นะ
ปืนวะ
อาวุธอาวุธ
อยู่นี่มาตา
อืม
เดี๋ยว
บ่ตัวตัวอยู่ดีบ่บ่อยู่แม่ไปทางไหนบ่
ทำที่ได้เองเนี่ย
ฮะอันนี้ก็ได้
หืม ปืนล่มแม่แพ้เขาไม่ได้เอาทางแบบปืนนี่แม่เขาทางปืนล่มแม่ยิงนกแม่
เอาคน คนแล้ว ว่าปืนนี่แก๊ปเนาะ โอ้ คน
จังไง
กูค่ะ
เอก แนวที่เมียหน่อย
เทคนิคนะ
แต่ว่าการตำ
บ่ต้องชิมดมกลิ่นก็รู้ว่าเข้าเครื่อง
แต่ว่าการตำแย่เถ่า
มันเหรอ
แย่เถ่า เล็กหน่อยเอง
เหมือน
ผู้สาวสาวขึ้นมาเคียมหน่อยสิได้ผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากสวนไปเบิดจะขวด เบิดขวดด้วยว่าออกจากสวนมา
ยันผู้ยันผู้บ่าววันตำโคกตำสากว่าแหลกนะ
อ่า
ติดจังหวะเด้
โอ้ย มีหลายเวอร์ชัน
เอาของเสีย พ่อลูกพ่อบ้านเอาพ่อลูกพ่อเมียกับสม่ำเสมอนี่นะ
เออเอ้ย
ปิดปิดไปไปไป
เอา